นะ
ปลาตัวมันมีสีดำอยู่ตรงกลางตัว
เอามาเอาทางผมงอกนี่นะสู
เริ่ม สวัสดีจ้าคนสวยๆตอนนี้เราอยู่ที่
แม่มึงเจอตัวใหญ่มึงซื้อให้กูจักตัวได้ยังเก่งตัวเนี้ยกูชอบจังเลยจ้ะ
แถวลำธารน้ำตก
กางเกงที่ผมกิน
แถวสระบุรี ตรงนี้เรียกว่า
โอ้น้ำอ่ะ
น้ำตก ดงพญาเย็น
ไปไป
ก็จะเป็นลำธารไปแบบนี้ มี เขาเรียกอะไรแคร่ ให้นั่งกันริมน้ำ น้ำก็จะใสแบบนี้ มีทั้งปี น้ำมีทั้งปีแต่ก็จะมันแห้งไปมั่ง
น่าจะมาร้อนๆหัวอากาศร้อนๆอะไรเนี่ย
น้ำก็จะลดไปมั่ง วันนี้สภาพก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวมีฝน นี่ยายสะดม บานอ้วน ป้าต่อยหวิดวิว วันนี้เป็นวันหยุด ก็เลยมากัน
เขาทำท่ากัน
ลุงกลัวน้ำลุงก็เลยต้องอยู่ข้างบน หนาว เนี่ยเขาก็จะเล่นน้ำกันอย่างนี้ พาลูกพาหลานมาเล่นกันนี่มีแฟนก็พากันมาได้ เป็นลำธารขึ้นไปยันข้างบนนู่นแหละ น่าจะไปถึงเจ็ดสาวน้อยอะไรข้างบนนู่นแหละไล่กันมาเรื่อยๆ
นี่ยังเอาไปนุ่งเลย
ข้างล่างก็จะน้ำลึกลงไปเรื่อยๆ
ดีนั่งดีสวยน้ำไหล
นี้ นี่บานอ้วนกับป้าต่อยบิดวิว
เออแก
เดี๋ยว มานั่งแม่น้ำไหล
สภาพก็จะเป็นป่า
เอามาเอา
ป่าฝนตอนเนี้ยฝนตก
โอ้โหเปียกเปียกจังเลยเนี่ยจะมาโกหก
เหมือนเสาไอ้พันนี้นะเมื่อก่อนเป็นเขื่อนหรือยังไงนี่แหละ ที่กักน้ำแล้วมันพังหรือยังไงไม่รู้ มันก็เลยมีสภาพเป็นอย่างนี้ เป็นเสาเสาเสาอยู่
เอาแล้วนะ
น้ำลึกนะน้ำลึกสองเมตรกว่านะบางที่ลึกลงไปนะ เขากั้นเขตไว้
ใส่
ไม่ให้คนเข้าไป บางที่ก็จะเป็นทุ่นลอยไม่ให้คนเข้าไปนะ น้ำใสเห็นปลาตัวเล็กๆ
อ๋อเขามีเชือกมาให้ดึงเวลาเล่นน้ำ
แวะมาหาหน่อย
ไม่เอาขี้เกียจลื่น
เนี่ยโอ้โหเดินมาเลย
ลื่น ใครอยู่ใกล้ก็มาเจอกันเด้อ
สองพันสองพันเก้าสองพันเก้า สองพันเก้า ราคารองเท้า
โดดก่อนเขาเลยเลยเนาะ
มันเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพเป็นคนอ้วนมาก รองเท้า
รองเท้าลอย
สองพันเก้า
ข้างเดียวพันกว่าบาท
ไม่งั้นเดินไม่ไหวขาเล็กอ้วนมาก ใครกดตั้งแต่ยิ่งช่วยเอาเอา
รองเท้าใส่ที่มีรัดส้นไม่ใช่ใส่ที่มันไม่มีรัดส้น
แม่อย่าตกใจแล้วตบมือ
หูขี้ไปมันก็ลอยตามน้ำสิครับ แบบสวมก็ลอยตามน้ำ
โอ้น้ำมันไหลหรอก
หาที่รัดส้นแอดด้าร้อยเก้าเก้าก็มี
ใส่ติดตีนก็เด้อ อ้าวพอลงมาก็จะตกใส่หัวก็ตก
สวัสดีจ้าคนสวยๆ ลุงแอดลงน้ำลุงแอดไม่ได้ลุงแอดกลัวน้ำ
บ้านน้ำ
ที่ไหนฝนตกมั่งบอกด้วย น้ำตกอยู่ฝั่งนี้สระบุรี เนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งที่อยู่เนี่ยสระบุรีแต่ถ้าเลยฝั่งโน้นก็น่าจะเป็นนครราชสีมานะ อ่ะ มันกั้นกันอยู่ แถวอำเภอมวกเหล็ก
มีด้วยทิ้งอยู่
ขึ้นฝั่งไปฝั่งโน้นก็เป็นนครราชสีมา
ฟ้าตกถึงตีนเลย
เพราะที่เจ็ดสาวน้อยก็เขียนไว้ฝั่งนั้นนะเป็นนครราชสีมาฝั่งนี้เป็นสระบุรี แต่อำเภออะไรไม่รู้นะ
ตีโป่ง
แต่ฝั่งนี้อำเภอมวกเหล็ก
เออนั่งตรงนู้นเฝ้าถูก
ข้างล่างน้ำลึก กระโดดน้ำเล่นพายเรือกันได้ตรงนั้น
น้ำมันไหล ไม่เป็นไรหรอกมันไหล ถ้าน้ำไม่ไหลไม่น่า
มันไม่ลอยไปไหนนะติดหิน ก็จะเป็นแก่งอย่างเงี้ยแก่งลัดหล่อนกันมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
นี่ไงที่ที่นั่งก็จะมีอย่างนี้ มีหลังคา มีเสื่อปูให้ก็จะมาเช่า คือไม่ต้องเช่า บริการโต๊ะนั่งอะฟรีแต่ว่าซื้อข้าวซื้ออะไรเขามากิน นี่ไง
อ้าวอ้าวยายดูไปแล้วครับ
ป้ายแดงๆจะเขียนว่า
ว่ายน้ำเร็วแม่
บริการโต๊ะนั่งฟรีอ่ะ แต่ก็ซื้ออาหารจากร้านเขานั่นแหละ
แม่แม่ยาย
อันนี้ยายดม
แม่ยายไปแล้ว
ยายสดมชอบน้ำ
ยาย
ถ้าอยู่บ้านเลิศอุดมแกก็เล่นน้ำสายยางทั้งวันเปียกชุ่มทั้งวันรดน้ำต้นไม้ สภาพเต็นท์ลุงก็จะเป็นอย่างนี้ที่นั่ง ก็จะเอาของมากิน นั่งดูสาวๆเล่นน้ำ เราเริ่มเย็น
แม่ไม่ยอมลงน้ำเลยไม่ได้เล่น น้ำใสแบบเลิศมาก
หนาว หนาวกลัวน้ำ
เนี่ยนั่งอีบล็อกเนี่ยดีจังเลยเนี่ย
เห็นลงกันได้แป๊บเดียวขึ้นมานั่งสั่นกัน
มาตรงนี้นะ
ดีจ้าคุณศรีสุดา
แม่ค่อยๆไป
คุณนุ่น
เนี่ยตรงนี้ดีจังเลยเนี่ยน้ำใสแล้วก็น้ำ
คุณนันทพัฒน์ คุณแอน ฝนตกกันไหมกรุงเทพอ่ะ ฝนตกกันไหม เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆลุงจะพาไปดู นี่รองเท้าลุงเป็นอย่างนี้ แอดด้าเหมือนชื่อเจ้าของแหละ เวลาเราใส่เราก็ทำอย่างนี้ ปัก ใส่เข้าไป รัดส้นซะ มันก็ได้แล้วเนี่ย เอาสายลงมา ใส่ เนี่ย รัดส้นซะ แล้วก็จะลุยน้ำลุยอะไรก็ไม่เป็นไรเดินสบายไม่รู้ว่าลื่น อืม นะ เนี่ยเหยียบไปเถอะ นะเหยียบไปเถอะไม่ลื่น รองเท้านี้ไม่ลื่น อืม สบาย แต่ต้องคู่ใหม่ๆนะ พอ
เอาไหนไปเลย
เก่าไปหมดดอกมันก็ลื่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแม่น้ำลึกแล้วก็ไหลแล้วก็แบบสดชื่นมากไหลแรงเยี่ยวไปสองรอบแล้วเยี่ยวเต็มแล้ว
หวีดวิวหน่อยดิ
เราเล่นอย่าไม่ได้เยี่ยวเลย
หวีดวิว
วีวิวรักนะจวบจวบ
ยายสะดม
สวัสดีแฟนเพจ
งมก้อนหิน
ตลอด
เอาถือถือ นี่นะ
ไม่ยอมหาก็
เขาขอเล่นหนูอยากเป็นแบบหนูอยากเป็นตัวละครหลักในไลฟ์สดบ้าง
อู
หนูอยากเป็น้เน็ตไอดอล
น
เป็นลูกกู
อะไรอะ แม่ ไม่ดี
อย่าไปท่าย
นี่นี่ปลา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 ตัวใหญ่มาก
ปลาตัวใหญ่มากพี่มันเป็นปลาตะเพียนแล้วมีสีดำอยู่ตรงกลาง
กระสูบขีด เข้าใจว่ามันเป็นขีด
อ๋อมันพลางว่ามันเป็นตัวมันใช่ไหม
ไม่มันจะเป็นกระสูบขีด
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยไข่ไข่อะต้นไข่น้ำ
ปลากระสูบ มันจะมีแบบขีดกับแบบจุด
เออมันไอ้นี่ไง
ตัวเหมือนกันแต่บางตัวเป็นจุดก็เรียกกระสูบจุด
ไข่
งั้นกระสูบขีดเป็นปลาแม่น้ำ
ตะไคร้
ก็จะมีอยู่เยอะนะ
เขาเรียกตะ
ในเนี้ย
สระตะไคร้
อืม
ไม่ใช่ตะไคร้
ตะไคร้ตะไคร้
ไหนมีแฟนเพจดูกี่คน
ไม่รู้มันขึ้นเลขศูนย์นะ
อ้าว
แต่มีคนเม้นมา
แต่มีคนเม้นใช่ไหม
อืม
โอ้ใช่นี้ใช่นี้ไลฟ์สดมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถามแฟนเพจที่คนดูเท่าไหร่
คนดูเท่าไหร่บอกด้วยลุงไม่รู้ของลุงมันขึ้นศูนย์
เนี่ยตรงนี้เป็นหมอกลงมา ละอองลงมา โอ้ยอย่าโดนมานั่งทับเชือกเขา
นู่นข้างบนก็จะเป็นที่นู่น
เขาเอาไว้ให้ท่านเป็นช่วงๆไว้
เป็นที่นั่งมีหลังคาไม่ต้องกลัวฝนตกเราก็นั่งอยู่ในร่มได้
เขาว่าน้ำมันแรง
แดดออกเราก็นั่งอยู่ในแดด
น้ำแรงแล้วเขาเลยของ
เอาไว้เกาะเชือกกัน
นี่แอดด้าใส่ไปรถไม่มีลื่น
แรงเนี่ยไม่ใช่ว่าหมดแรงไม่ใช่แรงนะ
อืม
นะ นั่งอยู่ยังไงแม่
มองหาปลา
มาเราอะ แต่หนูขัดตลอดนะหนูจะบอก วางแล้ว นั่งนี้ก็ยังไปขัด อ้าวมันตัดลงมาดู ไม่มีร่มไหนร่ม น่าดูดีวางมองไปถ่าย
โอ้ป๋าป๋าป๋าตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่ยังว่าเห็นอยู่
ตกนี่เลย ไอ้ไอ้ไอ้ที่ถือ
มันก็จะมาเข้ามาหาอาหารกิน
จับจับเนี้ยถ่ายด้วยนะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรก็ได้หรือไม่ถ้าไฮโซสีขาวที่แบบไฮโซแบบว่าผ้าดิบผ้าอะไรอย่างเงี้ย
จับเลยแม่
อ่าแถวฐานนี้
เอออย่างนี้ก็สวยอยู่ ฮัลโหลทุกคน
ขายของเด็ก
บอกคนดูเป็นร้อย
ฮะ
คนดูเป็นร้อย
คนดูเป็นร้อย
อืม
คนเกลียดเป็นล้าน
แต่ก็เหอะเราสนใจแต่คนรัก คนเกลียดเราไม่สน
แม่เด็กๆร้อนคิดดีนะ รุ่นไปรับปริญญาเร็วนะนะมันร้อนอ่ะเดือนเมษา
เนี่ยก็จะเขียนว่า
ที่น้องกันโดดตูมเลย
น้ำลึกสองเมตร
ตรงนั้นไม่ตรงนู้นก็
อยู่ทางนู้น
ตรงนั้นแหละตรงที่ปักป้าย
เป็นลึก ตรงนั้นเป็นแอ่งเล่นเรือมา
แต่ข้างล่างจะลึกกว่า
เลิศว่ะลงทุนตีลังกาเห็นบ่ กาให้ว่าเอา เอาสักหน่อยเถอะมา
อืม
ให้หนูขี่บ่าแล้วหนูตีลังกา
อืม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  หนูก็เหยียบพี่จมน้ำดิ
ฮะ
หนูก็เหยียบพี่จมน้ำ
โอ้มา
นี่ไงที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้เขาก็มากัน ขนของกินมามานั่งริมน้ำ กินเหล้ากินเบียร์ได้ เขามีขาย
เป็นไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะสถูปที่
นู่นข้างล่างเป็นวัง
ที่ใต้ของนั้นน่ะตายเหรอไม่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ
วังน้ำ แดดจ้าแล้วแป๊บเดียวก็แดดจ้าแป๊บเดียวก็ฝนตก
เขียนเลยนะคนที่ทำอาชีพอิสระแต่เป็น
แบบนี้แหละสภาพมันเป็นป่า
เขามา work from home แล้วพอกลับมา
ป่าก็จะซับน้ำ
ไม่ต้องกลับเข้าออฟฟิศแล้วก็ทำงานขายออนไลน์ ใช่ขายออนไลน์เขาก็มีเวลาวันธรรมดาเขามาเที่ยวกัน พวกไอ้นี่ก็พูดที่โรงแรมอ่ะที่โรงแรมไม่ใช่ว่าวันธรรมดา เปอร์เซ็นต์คนน้อย
ลุงแอดกลัวน้ำไม่ลงอ่ะ
แต่ก็เยอะกว่าแต่ก่อน วันธรรมดาคนเที่ยวกันเยอะคนอยากเที่ยว
เขาก็เสียค่านี้ให้
หนาว
แดงได้บุญ
อุ้ยน่าถ่ายรูปเนาะเนี่ยอาสามคนสวยมากอาแคปจอค่ะ
อ้าวเร็วแดดสวยๆถ่ายเลย
น้ำตรงนี้แรงอยู่อ่ะต่อ
ลุงไลฟ์สดอยู่
แรงที่หลวงพ่อเขาไว้เดี๋ยว ไปนี่แรง
น้ำไหลแรงอยู่น้ำเยอะช่วงเนี้ย
เนี่ยตรงนี้แรงมาก
ยังมีน้ำอยู่ อาทิตย์ที่แล้วอากาศหนาวอาทิตย์นี้
โอ้แสงมันไม่สวยมากเลยเป็น
ตัว
ก็ยังชั่ว
ลำแสงออกมา
เล็กชุดสีชมพูน่ารักไหม
อ๋อเหรอกระเด้ง ชุดนี้ใส่ได้ยันป หกมาแล้วนะ เนี่ยเขามีเรือด้วยตรงนั้นมันแอ่งลึกไง
ใช่เขาให้เช่าเรือ
เขา
นู่นก็
พาย
ก็เขาก็เล็กล็อกไว้กั้น
ชมพู เล็กนู่นก็สีชมพูว่ะ มันไปซื้อที่ไหนวะให้ใส่ชอบ
แอ่งนั้นมันแอ่งลึกไงที่ตอนครั้งที่แล้ว หนูมาแอ่งนั้นแน่นะ แอ่งนั้นมันแอ่งลึกปลาเยอะมาก แต่ว่าถ้าแก่งเล่นแบบน้ำตื้นๆก็ตรงนี้ ว่าเล่นอยู่ แต่ถ้าเอาเด็กน้อยมาแล้วก็ใส่ นั่นไงนั่นไงคนอ้วนน่ะ
ก็มีน้ำแข็ง
เอางี้แด้ ต้องเอาพวกลูกน้องบาดอ้วนมาเล่นป่ะ
แดดจ้าแล้ว แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ฝนตก
กินเหล้า
น้ำใสมาก
ก็รู้ติดไปอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว มองไปตรงนั้น
สำคัญค่ะ
เป็นไงเห็นไหมเป็นไอขึ้นมาเลยอะ เป็นไอเฮ้ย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 
โอ้ลื่นลื่นลื่นมือถือจมน้ำพรึบ
ไม่ได้ห่วงคนเลย
วงมือถือ
ห่วงมือถือ
มาได้หรอกแม่แอดแดงตรงเนี้ยมาได้บอกอ่ะเดี๋ยวหลบให้
นี่
โลลอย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 
เอ้า แม่ไปไหน เล่นจังวะ
ขอไว้
ป้าต่อยโดด
น้ำมันไหลดีเนาะตรงเนี้ยเกาะเล่นแล้วมันต้าน มันมีปลาตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้ลอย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 
คาวไม่อะไรเลยนะเล็กถ้าน้ำไหลเนี่ยต่อยมันจะไม่คาวไม่อะไร
มือมา
เห็นเปล่าเนี่ยแอตตา
เลยนะ
น้ำไหล
ลุยได้ไม่ต้องกลัว ไม่ลื่น สองร้อยกว่าบาทแต่ของแท้หายากหน่อย นี่เวิร์งเนี่ยมีปลาเนี่ยกระสูบ กระสูบขีดไปนู่นแล้ว ตัวใหญ่ มันก็จะเป็นวังน้ำแบบนี้ ไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกันคล้ายๆดอกเข็มสีส้ม ต้นใหญ่มาก นู่นปลาเพียบเลยนะเป็นฝูง มองไม่เห็นหรอกในกล้องเนี่ย นี่เป็นฝูงเลยปลากระสูบ ตัวประมาณครึ่งโล ปลากระสูบตัวประมาณครึ่งโล รวมกันอยู่เนี่ยประมาณ สามสี่สิบตัวแหละ เดี๋ยวติ๊กซูมไหม เห็นป้าเห็นป้าเห็นปลาไหมนั่นแหละ ตอนคนอยู่มันก็จะมาหลบ พอคนไม่อยู่มันก็ออกไปทั่วหากิน เสียวมือถือตกน้ำ โอเค เห็นปลากันไหม อ๋อป้าต่อยจะหยุดวันจันทร์วันจันทร์ก็จะหยุดพร้อมบานอ้วนนี่แหละ เจี๊ยบป้าต่อยบานอ้วนหยุดวันเดียวกัน
หน้าหนาว
ก็จะหากิจกรรมทำ แยกย้ายกันทำเนี่ยเวลามันเป็นลูกปลาเล็กๆมันจะเป็นแบบนี้ตัวเท่าปลาซิว
แต่เป็นบล็อก
หรืออาจจะเป็นปลาซิวก็ได้หรือลูกปลากระสูบก็ได้มันคล้ายๆกัน ก็จะอยู่อย่างนี้
ไม่กำลังดี ไม่ต้องต้านอะไรของพวกน้ำใสค่ะ
ดูเองเออ น่าจะเป็นปลากระสูบ
ที่สอง ไม่อาบน้ำมากี่วันแล้ว
เยอะเยอะมาก
ออกดีนะ หน้าแข้งคนเราเนี่ยหนังกำพร้ามันเยอะ ขัดทุกวันก็ออกทุกวัน จะดีกว่าไม่งั้นมันก็แสบ
พิมพ์มาตัวใหญ่ๆนะลุงไม่อ่านไม่เห็น
มีคนคุยกับลุงไหมอ่ะ
คุยเยอะแยะแต่ลุงมองไม่เห็น เขาพิมพ์มาตัวเล็ก ต้องพิมพ์ตัวใหญ่
ไม่ใส่ไปแล้ว ก็เหมือนว่า หลอดเลือดมันใกล้มันตีบ
อ้าวนี่ไงแดดหมดแล้วเดี๋ยวฝนตั้งค้าวอีกแล้วนะ นู่น <laughs> ที่เมฆก้อนเบ้อเร่อนะเดี๋ยวก็ตกลงมาอีก ปลาในน้ำกินได้แต่ก็ห้ามจับ เขาห้ามจับเป็นพื้นที่อนุรักษ์กันไว้ นี่ฮะเนี่ยนะมันจะมาเนี่ยเลย ผมตีนี่เลยเนี่ยลูกปลากระสูบ
เขาให้ตำได้เหรอวะ เขาขายส้มตำ
ปลามันคุ้นคนแล้ว
ทำความสะอาด โมก
สามสาวเล่นน้ำใช่
ไปที่อื่นเดินไกลเนาะ
สาวดมสาวบางกับสาวต่อย
ที่ไปมาเจ็ดสาวน้อยนี่เข็ดเลยนู่นเดินไกลปวดหัวเข่าหมดเลยแบบข้ามแก่ง
เลยข้างบนนู่นจะเป็นเจ็ดสาวน้อย
ไปไหมยัง
ขึ้นไปเรื่อยๆข้างบนน่ะ
ถ้าตรงนี้เคยมาเยอะแล้วใช่ไหมหรือว่าตรงอื่น
ที่ตรงเรา
มาตอนนั้นนี่มาตอนรับปริญญาเอกมันแวะ
อ๋อตาจ้อยหลับไปแล้ว
รุ่ง
เป็นป่าแบบนี้เลย ต้นไม้ก็มีกระรอก มีนก สาวน้อยจับเชือกให้แน่นโหน่าจะเชือกขาด
อุ้ยน้ำใสมาก
<laughs>
เลยย่า
มาเอาพวกลูกน้องมาเล่นจ้ะ
ที่ไหนล่ะที่น้ำตก แถวแถวสระบุรีมวกเหล็ก
พี่ต้อยเป็นทรายตรงเนี้ย
ตรงนี้เรียกว่าน้ำตกดงพญาเย็น
ตรงเนี้ยเป็นทรายเลยเนี่ย อุ้ยเลิศมาก
เลยเลยมาจากเจ็ดสาวน้อยหน่อยๆอ่ะก็จะเป็นลำธารไล่ลงมาเรื่อยๆ
เป็นทรายแบบเลิศมาก น้องแอนมาถ่ายตรงนี้เร็วมันทรายแบบสวยมาก
นี่ไงก็ถ่ายอยู่เนี่ยเออดำน้ำหน่อย อากาศไม่ร้อนมันเย็นถ้าเล่นน้ำอีกก็จะหนาวเลย
เพราะว่าเป็นบ่อเป็นอะไรมันจะเป็นขี้เลนมันจะขี้เดียดเท้าเนาะอันนี้เป็นทรายแบบเลิศมาก
การว่าอยู่ลุงก็ได้กับวางหน้าคุณก็ข้ามมาก็เห็นหน้าตาลง ไอ้ครับมันตัวเออ อยากได้หน้าโอ้ข้าม วัน
พอถึงฤดูน้ำหลากมันจะน้ำเยอะกว่านี้ ท่วมพวกนี้เลยแหละท่วมหินพวกพวกเนี้ย เนี่ยหินแบบเนี้ยน้ำก็จะท่วมไปเลย ห้ามเล่นน้ำปักธงแดง ช่วงกรกฎาสิงหาน้ำจะเยอะ
อุ้ยตรงนี้เป็นลาบเทาอ่ะ
พิมพ์มาตัวใหญ่ๆ
พิมพ์ว่าอะไร
อ่านด้วย ไม่รู้อ่านเอาเอง
โอ้ย จะอ่านได้ยังไงอะ โอ้ยไม่มีใครดูจักหน่อย
แล้วพิมพ์มาได้แล้วเออ
อ๋อเอออ๋อเจ็ดสิบเก้าคน
นัดเลยพูดขึ้นมา
ช่ำๆ
บอกว่าทำจะอยู่กับยายตรงกับนัดนี่ก็ไม่ใกล้ชิดกว่านี้ก่อยนัดพูดขึ้นนะ
มาอีกแล้วฝน แดดปั๊บฝนก็มาอีกแล้ว
ใช่
กับนัดเนี่ยพ่อ
อากาศดีอย่างเงี้ย
พ่อผู้ใหญ่
เหมือนลานก้า
ไปไหนใหญ่เขาเห็นไปมาเที่ยวมาแต่บ้าน
พี่หญิงจี
แล้ว เดี๋ยว
พี่เล็กดูค่ะโอเคโอเคโอเค
ว่ามาพูดว่า
นี่ไอ้ปลาอยู่นี่เลยนะ
อยากเห็นอยากมาอยากพูดตั้งนะเขา
เกาะแขนเกาะขา
ใช่
ว่าถูกใจ
ปลาตัวเล็ก
บ้านตัวเองทำนี้แต่เขาไม่ได้ทำ
ลูกตายนั่นแหละลูกปลากระสูบ
เรียกว่าเด้
ๆค่ะ
แม่บ้านเขาแม่บ้าน
เทียม
ตัว เจ้า
<laughs>
มาดิเขาก็จัก
มวกเหล็กค่ะมวกเหล็ก
กิโล
ดงพญาเย็นจ้าดงพญาเย็นดงพญาเย็นจ้า สดชื่นมากเลยจ้าเล่นน้ำใสมากเลยจ้าน้ำแบบใสแบบใสไม่ไหว
อะไรเป็นไง
น้ำคือใสมากเลยจ้า
แต่ว่ามา
โอ้ ไม่เพราะว่าบาดอ้วนใช้ซัมซุงไลฟ์สดไงซัมซุงมันไม่โชว์คนดูแต่ถ้ามีคอมเมนต์ก็ แสดงว่ามีคนดูนั่นแหละ
สองอย่าง
สวยมากบรรยากาศแบบแกแบบเลิศมากแบบ เย็นสบายมากเวอร์ ดีมาก พอพานพี่จิ๋มพอพานดูดิปลาตัวน้อยๆเต็มเลยอ่ะลุง มันมาอนุบาลอยู่ตรงนี้
มันหลบให้ตัวใหญ่กินมัน
เหรอมันมาหลบอยู่ตรงเท้าลุงมันไปตอมเท้าลุงด้วยอะดูดิมันน่ารักเนอะ
มันเชื่องคนแล้วมันก็หาอะไรกิน
ลุงเราเอาไปเลี้ยงบ้านกันไหม
เราไปทำไม
ฟินเวอร์เที่ยวไป
มันปลาน้ำตกไม่
ฉี่ไปแบบสามครั้ง
เออบ้านเราก็เป็นน้ำตกเหมือนกัน
ใช่ แบบด
มันกินตะไคร่น้ำเนี่ยมันมากินเนี่ย
ี ดูตลอดขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เปิดไลฟ์ให้แม่สามีดูไปเลยสิคะ
พ่อ
<laughs>
พ่อของพ่อมันเด้ง
แดดไม่ร้อน ชิลมากพี่เอ๋ ชิลมาก
ล้าน
สบายมาก
ต้มเลย
ยายดมก็ฟินนั่งคุยกับพี่ต่อย
ว่ามันเลยมันกระจาย
ชิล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 
ผมชอบน้ำนี่โหตัวใหญ่มานี่โอ้นี่
ไหนวะ
นี่มา
เฮ้ยจริงด้วยอยู่ตรงตูดพี่ต่อย
ตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่
ระวังต่อเราเด้อตบ
ปลาตัวใหญ่มากอะ
มันเชื่องคน
น้ำด่างนั่นแหละเล็ก ไอ้ด่างดำมันแหละ
เออ
กระตูเกียด
มันมีหลายตัว กระสูบขีด
ปลากระสูบขีด น้ำใสค่ะ น้ำใสดีจังพี่เอ้ยสบายจัง
กระทุบจุด
วันธรรมดาอย่างนี้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนี้คนทำอาชีพอิสระหรือว่าคนเฟดออกมาใช้ชีวิตมาพักผ่อนในวันหยุดก็เยอะเหมือนกันนะ
มาได้
สบาย
ใหญ่นะ
ตาเหม็นกุยก็โอเคเพราะว่า เครื่อง iPhone ชาร์จอยู่ไง
เออเนี่ยนะ
เออก็เลยไม่ได้เอามาไลฟ์
นะ เขา หัวหน้า ซักบอกนะ เออ อยากแล้วบอกว่า เออแล้วใครซัก เอาเหล้าเอาเบียร์ที่ไหนบ่ บ่
อย่าไปไลฟ์เล่นใน TikTok อ่ะไปไหม
ค่ะ
ตามมาหน่อยนะ เดี๋ยวเราไป TikTok กันดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ซนหน่อยนะขอโทษ ลุงอย่าหนีไปนะหนูหนูอ่ะขอขอตามไป TikTok นะมานะมานะ